ก็เป็นในเรื่องของ ตรงข้ามกับวิหาร
ไหนๆเราก็ได้มาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่
มีต้นโพซ้ายมือต้นโพร 5นะครับที่ผมได้เกริ่นไปข้างต้น
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือว่า
นะครับและโพตรงนั้นคือโพสามเส้า นะครับโพสามต้นนะครับตรงก็เสียงกลองตีพอดีเลยครับ
วัดพระพุทธชินราชนะคะ ที่จังหวัดพิษณุโลก
13 นาฬิกาครับตรงนี้ตี 13 ครั้ง
ไหนๆก็ได้มาแล้วค่ะเราชมความสวยงามงดงามด้านในกันแล้ว
นั่นคือกองอินทเพรีหรืออินทรเพรีที่เป็นกองเสียงแห่งพระอินทร์นะครับตรงนี้ก็นะครับค่อยๆขึ้นรถกันมา
เราไปนั่งรถรางชมเมืองพิษณุโลกด้วยกันจ้าทุกคน
มีไหมครับรถรางท่องเที่ยวใครสนใจไหมครับยังนั่งได้นะครับโค้งด้านหลังยังได้อยู่นะครับ ตรงนี้นิดนะครับ ตรงนี้ก็ที่ทำท่า I love you นั่นแหละครับ ตรงนี้ที่ท่านเสียแล้วนะครับเพิ่งผ่าน100 วันเมื่อ ครับซ้ายมือตรงนี้คือครอบครัวพระนเรศวรพระพาหฤทัยนเรศ5พระองค์นะครับ ด้านในก็มีพระมหาธรรมราชาพระวิสุทธิกษัตรีพระพี่นางสุพรรณกัลยาพระนเรศวรพระเอกาทศรสนะครับตำหนักโอ้โหชนะได้รางวัลที่1ไปครับทางด้านขวามือก็เป็นในเรื่องของประกวดนางนพมาศนะครับงานลอยกระทงที่ผ่านมาเนี่ยครับตรงนี้ไม่แน่ใจว่า ของเทศบาลนครพิษณุโลกนะครับแต่ไม่แน่ใจ เอาละครับก็ มากับบริเวณถนนเส้นนี้คือถนนเฉลิมพระเกียรติฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งโน้นนั่นคือวัดราชบุรณะนะครับแล้วก็ดังในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็นสาขาของพิษณุโลกเรานะครับตรงนี้เพราะเจ้าของเป็นคนในเมืองเราเป็นคนอำเภอวังทองนะครับแล้วก็ซ้ายมือตรงนี้ก็ ชั้น4ฝั่งห้างสรรพสินค้าจะเป็นของเล่นของเด็กๆนะครับเด็กๆการร้องรำทำเพลงนะครับแล้วก็อย่างฮินดูหรืออิสลามนะครับตรงนี้ก็ มีซุนนีกับซีอะนะครับตรงนี้มากันเรื่อยๆมี พ่อพระนเรศวรถนนเส้นนี้นะครับช่วงตอนเช้าถึงตอนเย็นเนี่ยเขาจะขายของส่งทั่วไปนะครับขายทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของร้านขายยาเมล็ดพันธุ์ต่างๆมากมายนะครับนี่ครับมีร้านขายส่งไปกันได้นั่นคือต้นปฐม แห่งราชวงศ์จักรีอยู่ซ้ายมือเจ้าพระยาจักรีผู้ลือนาม ตรงนี้เมื่อปีพุทธศักราช 2318 อาแซหุ่นกี้เป็นแม่ทัพพม่าตีพิษณุโลกตีอยู่4 เดือนตีไม่แตกนะครับล้อมเมืองไว้เนี่ยตีไม่แตกขอหยุดพักรบวันหนึ่งเพื่อขอดูตัวแม่ทัพไทยอาแซหุ่นกี้ส่งทหาร2 นาย เดินสารส่งเอกสารทำนายทายทักเจ้าพญาจักรีครับว่าเจ้านี้รูปงามยิ่งหากครานี้พม่าทำอะไรเจ้าไม่ได้เจ้าจะได้เป็นใหญ่เป็นโตทีนี้พอสิ้นพระเจ้าตากสินแห่งกรุงธนบุรีนะครับปี 2325 หลังจากคำทำนายนั้น7 ปีนะครับ เจ้าพระยาจักรีได้ปราบดาขึ้นเป็นปฐมพระมหากษัตริย์นั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในหลวงรัชกาลที่1ราชวงศ์จักรีแผ่นภาพฝั่งซ้ายคือเจ้าพระยาจักรีผู้ลือนามขี่ม้าอกผายไหล่ผึ่งยังหนุ่มยังแน่นอายุ30 กว่าปีคนถือร่มนี่คือต้นตระกูลวัชโรไทยนะครับตระกูลขวัญแก้วแก้วขวัญวัชโรไทยอีกฝั่งหนึ่งแม่ทัพพม่าอายุ72นะครับมีการจัดดอกไม้ใหม่อะไรใหม่ช่วงลอยกระทง นะครับค่อยๆเคลื่อนรถกันมาตอนนั้นตอนที่เพลิงไหม้ปี 2500 เนี่ย นะครับอาคารเก่าปรับปรุงใหม่ และหัวรถจักรเป็นหัวรถจักรไอน้ำที่ใช้งานได้จริงนะครับ ตรงนี้เมื่อปี 2462 และปลดระวางปี 2510 เป็ดปาเกสรและขวามือตรงนี้คือสุดท้าย นะครับ งานสองแควแลอดีตนะครับ ตรงนี้จริงๆผมต้องมาทางนี้นะครับ เพราะว่าด้านในเนี่ยนะครับรถใหญ่ไม่สามารถผ่านได้นะครับ อาจจะผ่านได้แต่ทีนี้มันก็จะติดขัดทางด้านในเพราะมีการเอาของมาลงนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงนี้จะกว้างแต่ข้างในครับจะแคบมากนะครับที่ออกมานะครับ ตรงนี้ทางด้านซ้ายมือแม่น้ำน่านไหลผ่านกลางเมืองและเรือนแพเหลือน้อยลงไปทุกทีนะครับ เมื่อก่อนมีแพอาหารแพชาวบ้านนะครับแพชาวบ้านไม่ค่อยมีครับเหลือ 20-30 แพเองนะครับ แพอาหารกับแพนวดส่วนใหญ่จะเจ๊งไปเมื่อช่วงตอนโควิดที่ผ่านมาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับแพนวดแกงตัดหัวนักโทษนะครับเสียบอาจารย์เอาร่างโยนทิ้งแม่น้ำในสมัยกรุงศรีอยุธยา และขวามือตรงนี้คือวังแกลเลอรี่วิวและมีศูนย์ศิลปะ พูดถึงพระร่วงก็จะมีประวัติในเรื่องของขอมดำดิน นะครับถ้าเชียงใหม่จะเป็น แถวประตูช้างเผือกครับมันจะมีคูเมืองแล้วมีแนวกำแพง แต่จริงๆเนี่ยเหมือนเชียงใหม่แต่แนวกำแพงอยู่ใต้ถนนเส้นนี้ กรุงรัตนโกสินทร์ที่กรุงเทพมหานครนะครับ มีการอพยพไปนะครับ และทางด้านขวามือของเรานั่นก็คือในเรื่องของขอมดำดิน สั่งให้ขอมรออยู่บริเวณนั้นขุดจากดินขึ้นมานะครับ ตรงนี้แยกป้อมหมวกหรือแยกป้อมพระมาลาเบี่ยงนะครับ แยกนี้นะครับไม่สามารถชนะแมนซิตี้ได้ เด็กวัยรุ่นเรียกว่าแยกอาร์เซนอลนะโอ้โหควันนี่ขโมงโฉงเฉงแทบจะโทรเรียกรถดับเพลิง แต่ที่ไหนได้เขามาไหว้ศาลหลักเมืองหลักแรก ซ้ายมือตรงนี้คือวัดวิหารทองเปรียบเสมือนคล้ายกับวัดพระแก้วในอดีต ตรงนี้ต้นหูกวางต้นใหญ่มากนะครับ ตรงนี้ต้นหูกวางนะครับ ค่อยๆเคลื่อนรถกันมาทางด้านซ้ายมือจะเห็นเป็นในเรื่องของทำไมเนี่ยหนูกรันนะครับ ที่ให้ความหมายคือไม้จันทนะแต่จริงๆเนี่ยถ้าดูในพงศาวดารตัวกรันไม่มีนะครับ ถ้าเปิดในหนังสือพงศาวดารตัวกรันเพิ่งมาในจดหมายเหตุของกรมพระยานริศราเมื่อปี 2444 ที่ท่านเสด็จมาพิษณุโลกก่อนที่นำร5ประพาสนะครับ ขวามืออาคาร100 กว่าปีนะครับ เป็นบ้านพัก 13 14 15 3 วันนะครับ ตรงนี้โอ้โหวังเวงมาก ไม่รู้ว่า ตรงนี้สว่างนะครับ บ้านสว่างสว่างทั้งหมดนะครับ แต่มีความรู้สึกว่าวังเวงพอเข้ามาปุ๊บเย็นวูบ <laughs> จนเลี้ยวออกนะครับ ซ้ายมือตรงนี้กราบไหว้พระยืนปางห้ามญาติกันได้ สมเด็จพระนิธิถาเสด็จมาเป็นประธานพิธีทรงธรรมพระสุราย แล้วก็หลวงปู่แขกเป็นประธานพิธีเบิกเนตรพระยืนองค์นี้สังเกตจากพระเกศนะครับเป็นเปลวเพลิงแต่ถ้าเชียงแสนจะเป็นคล้ายๆดอกบัวพระเกศาม้วนขดเป็นก้นหอยนะครับแล้วก็พระกันหูยานมียานทิพย์พระพักเนี่ยครับคล้ายผลมะตูมนะครับแล้วก็สายตามองต่ำจมูกโด่งมีรอยยิ้มใต้คางมีเหมือนเล็บจิกนิดนึงนะครับแล้วก็หน้าอกจะใหญ่ไหล่จะตรงยืนอ่อนช้อยสวยงามนิ้วมือเรียงชิดติดกันรูปร่างสง่างามใต้ฝ่าพระบาทมียัน108นะครับแล้วก็ส้นพระบาทยื่นมาด้านหลัง พระยืนองค์นี้องค์จริงอยู่ที่วัดสักเกตหรือภูเขาทองที่กรุงเทพมหานคร เดิมทีเคยอยู่ที่นี่และอัญเชิญล่องแพไปตามเอกสารของรัชกาลที่3นะครับ ดังในเรื่องของเพลงฉ่อยและเป็นคนพิษณุโลกเป็นคนอำเภอวังทองนะครับอยู่ตำบลชัยนามพอวัยรุ่นปุ๊บมาอยู่แถวแถว เรือนแพนะครับเลยหอนาฬิกาไปนะครับขั้นบันไดเอาไว้ชมการแข่งเรือช่วงเดือนกันยาแล้วก็อีกประเพณีคือปักธงชัยที่ยอดเขาช้างล้วงวันลอยกระทงก่อนวันลอยกระทง1วันนะครับพิษณุโลกอีกอย่างหนึ่งปักธงชัยที่ยอดเขาช้างล้วงอำเภอนครไทยต่อไปเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าสู่ยังวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับ เชื่อไหมผมลุ้นแย่เลยมี พี่จากเพชรบูรณ์แล้วก็พี่ด้านหลัง3ท่านเนี่ยมานั่งรอผมเก่งจะไม่ได้ออกแย่เลยนะครับโอ้โหนะครับไม่น่าเชื่อนะครับได้ออกจนได้ในรอบนี้นครนะครับหรือหลายๆจังหวัดนะครับตรงนี้มีไม่กี่จังหวัดที่ลงท้ายด้วยราชวร